สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องWOOT NATTAWOOTครับ วันนี้มาอัปเดตโมเดล FYH 12 ล้อข้อเกษตรนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ลงไปครับตัวแม่ขึ้นคอกเรียบร้อย ลูกจะไม่ได้ขึ้นคอกครับคลิปที่แล้ว อันนี้ ให้ชมครับ คอกกระบะตัวแม่ ถือว่าเป็นการเสร็จเกือบสมบูรณ์นะครับ ก่อนค่อนข้างครบอะ ครับให้ดู ตัวแม่ก่อน มีบันได ขึ้นนะครับผมมีไฟเงาข้าง นิ้ว หน้าหลัง มีบันไดขึ้นท้ายอันเล็ก แล้วก็ มีฝาท้าย แต่แค่ฝาท้ายนะครับผมใส่เป็น ไม้ข้างบนนี้ ยังไม่ได้ใส่นะผมปิดทึบ กับมีช่องนิดนึงผมเลือกไว้จะแบบไหนก็ยังไม่ใส่ เดี๋ยวใส่ไฟท้ายครับก็ เกือบสมบูรณ์ ก็เดี๋ยวเป็น เงาบางข้างครับ บางคนใส่เป็นที่เรียบร้อยนะผมตัวแม่ คันนี้ครับที่บอกจะเสร็จก่อนปีใหม่ เสร็จนะครับก่อนปีใหม่แต่ไม่ใช่เวอร์ชันแต่ง เวอร์ชันแต่งไม่ทันว่ามัวแต่ไปทำรถวิบากครับ ถ้าใครติดตาม TikTok จะเห็นนะผม ก็ทรงจะประมาณนี้นะผมสำหรับตัวแม่คอก เก็บผ้าใบข้างบนใส่เรียบร้อยครับมีป้ายชื่อ ยกตามครับ หนักนิดนึง ยังเหมือนเดิมครับพวกนี้ ก็มาอัปเดตให้ชมนะผม ว่าจะให้ทันปีใหม่ น่าจะทันนะผม วันที่ลงคลิป ก็ ไม่เหลืออะไรนะมันก็เหลือนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วครับผม ตัวลูกอะจะเหลือเยอะหน่อยครับ ถอยตัวแม่ไปก่อน ครับตัวลูก ก็เพิ่งทำ ใส่ลูกเล่นเสร็จนะผมใส่เป็นพวกโล่พวกอะไรเสร็จ ฝาท้ายก็เหมือนกันครับ ตัวลูกจะเหลือ ทำท้ายนะผมทำเป็นในท้ายนะครับ จะเหลือเยอะหน่อย เหลือใส่บางโคน ครับเราใส่บังโคลน เดี๋ยวใส่บันไดหน้าตัวลูกใส่ตะกร้าผ้าใบหน้าตัวลูก เหนือฝาท้ายครับเหมือนกัน ก็ ประมาณนี้ครับตัวลูกเนี่ย ก็น่าจะใกล้เคียงปีใหม่พอดีครับ แม่ลูกนี้ก็เสร็จ ช่วงปีใหม่พอดีครับ ก่อนปีใหม่ ส่วนเรื่องแต่งครับเดี๋ยวหลังปีใหม่จะแต่งอีกทีนะครับผม ใส่สปอตไลท์ใส่นาซาอะไรประมาณนี้บังฝุ่น ก็ ใน TikTok น่าจะได้เห็นก่อนนะ คลิปนี้ยังไม่แน่ใจว่าลงวันไหน ถ่ายวันที่28นะครับผม มัวแต่ไปทำรถ จริงกันครับเลยไม่ได้ เลยเสียเวลาไป พักหนึ่งนะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ ทรงเริ่มมาแล้ว ก็ใกล้ปีใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีปีใหม่ไปในตัวครับ แล้วก็อัปเดตรถไป คลิปหน้า คงเจอกันปีใหม่แล้ว จะเป็นคันนี้ในเวอร์ชันที่แต่งเต็มเรียบร้อย ก็มาอัปเดตให้ชมเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ